ลีน่าจังเอ่ยปาก กลัวนักร้องดังคิดสั้น ตามคำทำนายหมอปลายแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิง และถูกพูดถึงอย่างหนักมากจริงๆในตอนนี้สำหรับกรณีของนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกา ที่ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D และถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำ ล่าสุดค่ะ ทางด้านลีน่าจังก็ได้เอ่ยปากว่า กลัวนักร้องดังจะคิดสั้นหลังถูกพาดพิง โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการแฉของพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชภา ก็ได้เชิญแขกพิเศษอย่างลีน่าจัง มาพูดคุยถึงปมคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D ที่ทำเอานางเอกดังอย่างพิ้งกี้ สาวิกาต้องเข้าเรือนจำ ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการที่ลีน่าจังนั้นได้เอ่ยปากพูดถึงนักร้องลูกทุ่งสุดเซ็กซี่ คุณแม่ลูกหนึ่ง อย่างใบเตยสุธีวัน ภรรยาคนเก่งของดีเจแมนพัฒนพล ว่า หวั่นใจ กลัวว่าใบเตยจะคิดสั้น เพราะมีการโพสต์ข้อความแปลกๆ รู้สึกท้อแท้ หมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายไว้ว่าจะมีดาราท้อแท้กับชีวิต แล้วคิดสั้นก็เลยหวั่นใจ ก่อนที่ลีน่าจังจะพูดต่อว่า ใบเตยใจเย็นๆ น้องเวทมนต์หลานฉันน่ารักมาก เธอต้องอยู่นะจ๊ะ ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง อย่าไปไหน ซึ่งประโยคที่ลีน่าจังได้พูดถึงและเป็นห่วง นักร้องลูกทุ่งสุดเซ็กซี่ ใบเตยสุธีวันนั้น ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทั้งใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพล ก็ได้ออกมาเปิดใจ ชี้แจงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง และก็ยืนยันว่าคดี FOREX-3D ย้ำไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วเมื่อ สอง ปีก่อน ส่วนความสัมพันธ์กับนายอภิรักษ์ โกฎธิ ผู้บริหารบริษัท FOREX-3D เป็นแค่เพื่อนที่รู้จัก โดนหลอกเหมือนกัน โดยทั้งคู่ก็ได้บอกว่า สอง ปีที่แล้วเคยพูดเคยชี้แจงไปหมดแล้ว หลังจากที่แต่งงาน วันนี้ยินดีชี้แจง มีหลักฐานการเงินทุกอย่าง ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง ย้ำว่าไม่ได้โดนจับ ยังทำงานอยู่ ที่ออกมาพูดวันนี้ เพราะอยากให้ทุกคนได้รับฟังจากปาก ไม่แคลงใจใดๆ ส่วนความสัมพันธ์ใบเตยไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้เป็นคนลงทุน ไม่ได้เป็นแม่ข่าย ไม่เคยเชิญชวน ไม่มีชื่อในบริษัท ส่วนดีเจแมนรูปถ่ายกับ CEO คนนั้น มีในฐานะเพื่อนที่เข้ามารู้จักกัน รายละเอียดบอก ดี เอส ไอ และชี้แจงไปหลายรายการมาก ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว ในฐานะคนรู้จัก นอกนั้นเป็นคนลงทุนเอง ภาพต่างๆ อธิบายได้หมด ส่วนเรื่องสินสอด ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบ ไม่ได้มีอะไรจริงๆ ถ้ามีอะไรคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่ารู้จักในฐานะเพื่อน เป็นผู้ลงทุน และรู้พร้อมกับทุกคน วันที่เขาโดนออกหมายจับ เขาทำเรื่องแบบนี้ ทำให้เกิดความเสียหายมากขนาดนี้ เราเสียใจ ข่าวนี้อยู่ในสมองทุกวัน เสียใจกับคนที่โดนหลอก โชคดีที่เราไม่เคยชวนใคร ย้ำ ไม่มีชื่ออยู่ในบริษัท Forex 3D ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ ในส่วนของคำทำนายที่ลีน่าจังเอ่ยปากกลัว ว่าจะเป็นเหมือนคำทำนายของหมอปลายที่ได้เคยทำนายเอาไว้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนฟังคำทำนายของหมอปลายที่เคยทำนายเอาไว้ ว่าดาราคนต่อไปที่จะเสียชีวิตจากการคิดสั้น จากกรณีคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ที่ก่อนหน้านี้เคยทำนายไว้ว่าให้ประเทศไทยระวังเรื่องไฟให้มาก และขอให้ทุกคนอย่าประมาท ล่าสุดค่ะ ภิกษุณีปลายก็ได้มีการพูดคุยอัปเดตกันถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองครึ่งปีหลัง ซึ่งภิกษุณีปลายก็ได้เผยว่า สิ่งที่ท่านยมยังคงเตือนยังคงเป็นเรื่องของไฟที่เกี่ยวข้องกับไฟปะทุยังจะมีอีก และเรื่องของน้ำ แต่จะไม่ใช่น้ำทะเล แต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า เรียกได้ว่ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว คนไทยเตรียมตัวไว้เลย จะเป็นปีที่ธรรมชาติลงโทษ ทั้งนี้หมอปลายก็ได้เปิดคำทำนายครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวงการบันเทิงไว้อีกว่า ยังมีเรื่องที่ตื่นเต้นอีกในเรื่องของการเสียชีวิต โดยเฉพาะการที่คิดว่าใช้ชีวิตต่อไม่ได้แล้ว ให้ระวังอายุปานกลาง น่าจะไม่เกิน สี่สิบ ด้วยปัญหาที่เขาเจอส่วนตัว เพราะก่อนที่จะมาบวชได้พูดถึงเรื่องของคนที่อายุเยอะ โรคประจำตัว รอบหลังจากนี้จะเป็นรอบของการไม่มีงานทำ หรือมีปัญหาทางการเงิน หนี้สิน ใช้เงินเกินตัว ซึมเศร้า กับการแก้ปัญหาไม่ได้ เลยทำให้เกิดการคิดสั้น เพราะฉะนั้นจะต้องให้กำลังใจเยอะๆ คู่รักเลิกกันก็ยังมีอีกหลายคู่ และแต่งงานก็มีเยอะ โดยถ้าให้แปลตรงตัวแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ หลังจากที่ทำนายไว้ว่าคนที่อายุเยอะจะเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคประจำตัว ซึ่งก็คือคุณสมบัติเมธานี ดารา หรือคนดังในวงการบันเทิง รายต่อไปจะเสียชีวิตถัดจากนี้คือชายหรือหญิง อายุไม่เกิน สี่สิบ ปี จะคิดสั้น ปลิดชีพตัวเอง สาเหตุเกิดจากโรคซึมเศร้า และปัญหาหนี้สินจากการไม่มีงานทำ โดยล่าสุดค่ะ ใบเตยอาสยามก็ได้โพสต์ข้อความน่าเป็นห่วง ตัดพ้อชีวิต แฟนคลับก็ต่างส่งกำลังใจแน่น ใบเตยอาสยามโพสต์ประโยคสั้นๆลงเฟซบุ๊กส่วนตัว เชิงตัดพ้อชีวิต แฟนคลับต้องส่งกำลังใจให้อย่างรวดเร็ว หลังปัญหารุมเร้า ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่น้อยสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว ใบเตยอาสยาม ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กแนวตัดพ้อปัญหาชีวิตบอกว่า คนบางคนชีวิตช่างยากเย็นเหลือเกิน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจอย่างมากมาย ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ใบเตยเคยออกมาบอกว่า อาการมาม่าบลูน่าจะยังไม่หมดไป เพราะบางทียังสับสนกับชีวิตที่เปลี่ยนไปมากๆของตัวเอง จากที่เคยทำงานหนักๆ ก็มารับบทเป็นคุณแม่เบาๆ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ตนไปพบแพทย์มาแล้ว หมอวินิจฉัยว่า ตนอาจจะมีภาวะโรคซึมเศร้าร่วมด้วย เนื่องจากตนเคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย หมอก็บอกว่ามันมีหลายอย่างเข้ามากระตุ้น ทั้งมาม่าบลู และทำงานที่เข้ามาเยอะจนเหนื่อยมากๆ ตอนนี้ตนก็เริ่มรักษาด้วยการกินยาแล้ว เพื่อปรับสารเคมีในสมอง ซึ่งหลังจากกินแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากขึ้น หมอบอกว่าต้องกินไปตลอดชีวิต ก็ทำใจได้ที่จะต้องกินยาทุกวัน เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ค่ะ ย้อนโพสต์หลังลีน่าจังเคยพูดถึงใบเตยอาสยามและดีเจแมน เคยมองเอาไว้แบบนี้ ทำเอาหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก สำหรับใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม ที่เมื่อหลายคืนก่อนเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อ ซึ่งเป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่งว่า บางคนบางชีวิตช่างยากเย็นเหลือเกิน จนทำให้ทางด้านของลีน่าจังที่ไปร่วมออกรายการแฉเมื่อคืนที่ผ่านมา ต้องออกมาพูดเตือนสติ และหวั่นใจคำทำนายของหมอปลายที่เคยทำนายเอาไว้ ถึงศิลปินหรือคนดังที่อาจจะมีข่าวร้ายเรื่องการคิดสั้นก็ได้ โดยในรายการแฉ ลีน่าจังก็ได้พูดเอาไว้กลางรายการว่า ใบเตยใจเย็นๆ น้องเวทมนต์หลานฉันน่ารักมาก เธอต้องอยู่นะจ๊ะ ต้องสู้พิสูจน์ตัวเองอย่าไปไหน จากข่าวดราม่าเรื่องของแชร์ FOREX 3D ที่มีรายชื่อของใบเตยและดีเจแมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งย้อนกลับไปในโพสต์เก่าๆของดีเจแมน สามีของใบเตยเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าตัวเคยพูดถึงลีน่าจัง ว่าครั้งหนึ่งเคยรู้สึกไม่ชอบลีน่าจังเอาไว้ในไอจีของตัวเอง เมื่อครั้งที่เข้ามาเป็นแขกรับเชิญว่า ผมเคยไม่ชอบสุภาพสตรีท่านนี้เมื่อหลายปีก่อน เขามีมุมที่น่าสงสารเยอะนะ ชีวิตเขาไม่ได้ตลกตลอด